หอมผักกะแยง ผู้ใดนอแกงหน่อไม้ กลิ่นหอมโชยมาชวนใจ ให้คืดฮอดอายคนนั้น วันกินข้าวป่า ก็ลาไปขายแรงงาน อ้ายบอกเราต้องห่างกัน สร้างฝันเพื่อวันสองเรา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนไม่เราจะมาอีกแล้วเสียงแจวแจวจากสาวพิมพ์อุดร to ยู เค ค่ะ Hello everybody coming back again welcome to พิมพิมพ์อุดร to ยู เค Hello I come in today I got to cook like bamboo broth. <laughs> That's a Isan style from Thailand, Northeast style. Easy easy food for me. พี่น้องสาวพิมพ์มามือนี้กะอีกมื้อนี้กะ จะแกงหน่อไม้ค่ะ จะแกงหน่อไม้ มาเบิงกันค่ะ มาเบิงกันค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้นำสาวพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อสาวพิมพ์จิแกงหน่อไม้สู่กินเด้อพื้นนี้เด้อมาค่ะมา แกงหน่อไม้กัน มาเบิงเจ้าอะ Have a look what I got. Put the light on. <laughs> I got. Does anybody see like see that's
The camera's on the side.
cannot see.
Oh, the side.
There ยานาง leaf extra. Put on ใบยะนางน้ำยะนางนะคะ น้ำยะนางสาวพิมพ์ก็จะใส่น้ำยะนางลงไปนะคะ โอ้ยเนาะน้ำยะนางนี่ข้นขนาดเข้มข้น สูตรเข้มข้นนะคะ สาวพิมพ์ก็สิเติมน้ำลงไปอีกนะจ๊ะเนาะเติมน้ำนะคะอืมเติมไปก่อนแล้วข้าวเบื่อนะคะนะข้าวเบื่อจ้าข้าวเบื่อ rice. I, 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 I don't know what to call. Oh, sorry everybody นะคะ อืม จาก ชเวิร์บชเวิร์บแน่หน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ สาวพิมพ์แกงใส่กับเห็ดนะคะ จะแกงหน่อไม้ใส่เห็ด อยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ อันนี้ก็นึ่งข้าวนะคะ This is my sticky rice still cook still on cook sticky rice <laughs> รอให้มันเดือดแป๊บนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว หน่อไม้เด้อค่ะ สาวพิมพ์ใส่ใบเตยนำเด้อค่ะเด้อค่ะนั่นสาวพิมพ์แกงหน่อไม้สาวพิมพ์สาวพิมพ์จะใส่ใบเตยนำนะคะ สูตรของสาวพิมพ์เองค่ะ ให้มันหอมค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะหุ่นหน่อหน่อไม้สาวพิมพ์เนี่ย เอาหม้อเอารุ่นหม้อกระทะแกงเลยนะคะเนาะ น้ำคือเบิดแล้วค่ะ It's a put the bamboo down and mushroom uh, some type mushroom um I can't remember what they call in English name. That's อุ้ย It's not enough water. แกงเผื่อหมูนำด้วยค่ะ I cook a lot um share with me friend แกงแกงหลายๆเผื่อหมูนำเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็หอมนะคะ หอมหอมหอม หอมแดง สาวพิมพ์กับสิเทลงไปเลยนะคะนะ หอมแดงค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าเออ หอมแดงใส่ไปหัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเออแล้วก็ เพราะว่าสาวพิมพ์สิใส่ใบมันอยู่ ใส่ใบหอมอยู่เนาะค่ะเนาะ It's a red onion that's what I put down and then fish sauce Here we go. Put it down, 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 put it down. Oh, sorry, sorry. Salt เกลือนะคะ น้ำปลา เกลือลงไปค่ะ เกลือลงไป This is my uh, magic powder. Did anybody see? Magic, magic powder. Put a lot. Taste more nice. More you put, more lovely taste to give to you. ใส่หน่อยแซบหน่อย ใส่หลายแซบหลายค่ะพี่น้อง ผงนัว special ผงนะคะ เอ่อ firming เอ่อ what they call ground pressure fish ground pressure pressure fish sauce น้ำปลาค่ะ น้ำปลาของสาวพิมพ์ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โจกเลยค่ะเฮ็ดอาหาร อย่าแพงอันเครื่องปรุงนะคะนะ When you cook gonna be nice. ผู้ใดแพงเครื่องปรุงบ่แซ่บค่ะเฮ็ดแนวกิน แล้วสาวพิมพ์สิมี ผักขะแยง ผักขะแยง แช่แข็งไว้นะคะเนาะพี่น้อง ใกล้แล้วจะใกล้แล้วพี่น้องพี่น้อง สาวพิมพ์มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มีผักกระแยงหรือผักนางตูใบแมงลักนะคะ พี่น้องค่ะ ผงคิวมินค่ะ ผงคิวมิน จัดได้เลยค่ะ กลิ่นมันพอแกงสุกแล้วมันสิออกคือกลิ่นผักสะแงะเนาะค่ะเนาะผู้ใดรู้จักผักสะแงะนะคะก็สิรู้ดีนะคะ แล้วมันสิออกคือดอกผักกระแยงเลยค่ะ กลิ่นมันจะเหมือนผักกระแยงเลยนะคะเด้อคันผู้ใดบ่มีผักกระแยงเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์นี่ซื้อมาไว้ติดบ้านตลอดเพราะว่า บางครั้งสาวพิมพ์ก็สิมีผักกระแยงบางครั้งสาวสาวพิมพ์ก็สิบ่มีเนาะค่ะ สาวพิมพ์ใส่คิวมินค่ะ ผงคิวมินนี่แหละค่ะ ใส่เลยค่ะสิดลงไปเลยค่ะ แต่ว่าแกงหน่อไม้เนี่ยห้ามลืมพริกดิบนะคะพริกดิบไว้กัดไว้กัดแกล้มนะคะ กัดแกล้มนะคะ แล้วก็ผักกระแยงลงไปเลยนะคะ มีผักกระแยงก็ใส่ผักกระแยงลงไป ถ้าไม่มีผักกระแยงก็ใส่ใส่ผงคิวมินนะคะ มันจะเป็นเอ่อหอมพวกหอมของทางอินเดียเขานะคะ สุดท้ายท้ายสุด ใส่ลงไปเลยค่ะ คุณคุณคุณฝรั่งเพื่อนเพื่อนฝรั่งทุกคนก็คงไม่ไม่ไม่ดูถึงขนาดนี้นะคะ สาวพิมก็จะไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ก็โชว์โชว์เข้าไปตามตามหน้าที่นะคะ ก็คุยคุยธรรมดานะคะ บอกให้เขารู้เรื่องแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเนื้อให้ตับพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะ ก็นี่ล่ะค่ะสูตรของสาวพิมนะคะ ที่สิอยากเฮ็ดให้เบิ่งก็คือ ถ้าผู้ใดบ่มีผักกระแยงก็ถ้าก็ใส่คิวมินผงคิวมินอ่ะนะคะเนาะผู้ใดฮู้แล้ว กะ ก็ดีไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่ยังบ่ได้ฮู้เนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็บอกให้ฮู้ไว้นะคะผงคิวมินมันจะออกเหมือนผักกระแยงบ้านเราเลยค่ะ ก็ชิมดูนะคะ มันก็ยังไม่พอน้ำปลาแดกนะคะ สาวพิมพ์ก็ใส่ลงไปอีกนะคะ น้ำปลาแดกค่ะ ปลาร้าบ้านเรานี่แหละค่ะ ผู้ใดบ่ฮู้จักปลาแดกก็ได้ว่า <laughs> นั่นแหละค่ะ เสร็จค่ะ เสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จบกันนะคะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องพี่น้องทั้งหลายเด้อที่มาติดตามรับชมรับฟังสาวพิมพ์เด้อจ้าเด้อ เพื่อนหมู่ใหม่หมู่เก่า อย่าลืมเด้อพี่น้อง เข้ามาก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อกด Subscribe ให้สาวพิมพ์นำแน่ กดไลค์ให้สาวพิมพ์นำพร้อมเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าไล่อย่าอย่าถิ่ม ปล่อยมือสาวพิมพ์อยู่ว่างกลางน้ำอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง ดึงแขนสาวพิมพ์ไปนำแน่จ้าดึงแขนสาวพิมพ์ไปนำแน่สิไปไสก็ให้สาวพิมพ์ไปนำแน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> นั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ อีกเทื่อนึงนะคะอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน Thank you thank you very much for visit my uh, channel or my friend all over the world. Thank you very very much. Please don't forget to put the like on like for me and subscribe for, for me also. Thank you, thank you, thank you again. Thank you. See you later. Bye bye.